นิยายเสียงชุด เรือชีวิต เรื่องที่ 17 ตัดผมเรียน จินกับโจเติบโตมากับตายายที่ไม่ได้เป็นตายายแท้ๆของตนเอง พ่อแม่ของทั้งสองมีอาชีพรับจ้างรายวัน ที่ไหนมีงานให้ทำ พ่อแม่ก็จะหอบลูกไปทำงานด้วย หากต้องไปต่างจังหวัด ก็ต้องกระเตงกันไปเป็นเรื่องปกติของคนขายแรงงาน วันหนึ่ง พ่อแม่ได้มารับจ้างตายายคู่นี้ดูแลเป็ดไล่ทุ่ง ตอนเป็ดไปมาอยู่ราวเดือนหนึ่ง พ่อแม่ก็หายไป ข่าวว่าต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ และไม่มีใครคิดจะกลับมาเอาจินกับโจไปเลี้ยง ตายายจึงเลี้ยงดูเด็กทั้งสองด้วยความสงสาร และหวังว่าวันหนึ่ง พ่อหรือแม่คงจะมารับลูกกลับไป แต่เวลาก็เลยผ่านเป็น10 ปี จนเด็กทั้งสองเติบใหญ่ ไม่มีวี่แววว่าใครจะมารับจินและโจไปเลย ช่างไม่น่าเชื่อว่าผู้เป็นพ่อหรือแม่จะกล้าทิ้งลูกไว้กับคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนแต่อย่างใด เป็นเพียงนายจ้างแก่ๆที่ตนเคยมาทำงานด้วย ญาติของตาและยายก็บอกให้ไปแจ้งความตามหาพ่อแม่เด็ก หรือเอาเด็กไปส่งบ้านเด็กกำพร้า จะเลี้ยงดูต่อไปได้อย่างไรตายายก็อายุมากเงินทองก็ไม่มีจะส่งเสียเด็ก แต่ยายก็รู้สึกสงสารจึงเลี้ยงดูเรื่อยมาตามมีตามเกิด ยายเอาบ้านไปจำนองเป็นทุนเลี้ยงเป็ด รวมทั้งไว้ใช้จ่ายและส่งจินกับโจให้ได้เล่าเรียน แต่โชคไม่ดีโดนโรคระบาดเป็ดตายเรียบไม่เหลืออะไรเลยซ้ำร้ายบ้านก็จะถูกยึด จินกับโจเป็นเด็กขยันเงียบขรึมเจียมตัว ช่วยทำงานทุกอย่างในบ้าน รวมทั้งเก็บผักไปขายและรับจ้างทำงานทั่วไปเพื่อหาเงินให้ตากับยายไว้ใช้จ่ายในบ้าน จินผู้เป็นพี่สาวไม่ใช่เด็กร่าเริงเบิกบาน แววตาหมองเศร้า อันที่จริงพูดได้ว่าดวงตาไม่มีแววของความสดใสแม้แต่น้อย เวลาพูดก็มักจะหลบตา ดูเป็นคนมีปมด้อย ซึ่งก็น่าจะเป็นเช่นนั้น เด็กคนไหนมีชีวิตอย่างนั้นก็ต้องแบกรับความชอกช้ำในใจเหมือนอย่างจิน ที่รู้ว่าพ่อแม่ทิ้งเธอไป เพราะตอนนั้นจินพอจะรู้ความแล้วไม่ใช่เด็กแบบเบาะ จินคงคิดถึงแม่ และหวังว่าใครสักคนจะกลับมารับ แต่ผ่านไป10 กว่าปีแล้วจินก็ยังไม่ได้พบหน้าพ่อแม่อีกเลย ไหนจะน้องชายที่ถูกทิ้งด้วยกัน จินต้องทำหน้าที่คล้ายแม่ ดูแลและคอยตอบคำถามน้องชายว่าพ่อแม่อยู่ไหน ทำไมพ่อแม่จึงไม่กลับมารับเราไปอยู่ด้วย จินย้ำกับตัวเองเสมอว่า ตนไม่เป็นที่ต้องการของใคร ขนาดพ่อแม่แท้ๆยังไม่รัก ไม่ต้องการ ชีวิตของเราช่างไร้ค่าเสียจริงๆ สัตว์มันยังรักลูก ทำไมพ่อแม่ถึงไม่รักเรา และเขาเกิดเราออกมาทำไม จินมักเก็บตัวไม่ค่อยมีเพื่อน และเพราะไม่ชอบสุงสิงกับใคร จินจึงอยากอยู่แต่ในโลกอันเงียบเหงาและแสนเศร้าของตนเอง ยายบอกว่า สงสารนะคุณ พ่อแม่มันทิ้ง ไม่เหลียวแล ใจมันทำด้วยอะไรไม่รู้ ฉันไม่ใช่ญาติใช่เชื้อ ยังทิ้งมันไม่ลงเลย หมาแมวผ่านมาเรายังให้ข้าวให้น้ำกิน แล้วเด็กตาดำๆจะปล่อยมันไปยังไง เราคงเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมา จึงต้องมาเจอกัน มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตไว้ ก็เลยเลี้ยงดูกันมาเหมือนลูกหลานแท้ๆ ถ้าพ่อแม่มันเกิดจะมาเอากลับไปตอนนี้ ฉันคงไม่ให้เพราะรักเอ็นดูมัน ก็เลี้ยงมาแต่เล็กแต่น้อย เว้นเสียแต่จะเอาไปส่งให้ได้เรียนต่อสูงขึ้น ฉันก็จะยอมให้ไป ฉันอยากให้จินกับโจได้เรียนต่อ จะได้มีความรู้ไว้เลี้ยงตัว แต่ก็จนใจไม่มีเงินส่ง วันหนึ่งฉันก็ต้องตาย แล้วใครจะมาเลี้ยงพวกเขาล่ะ พอจินจบม.3 ก็อยากจะต่อม.4 แต่ยายไม่มีเงินส่ง ที่ผ่านมาต้องกระเบียดกระเสียนกันมากอยู่แล้ว ถ้าจินจะต่อม.4 ก็ต้องย้ายโรงเรียน เพราะที่เก่ามีชั้นเรียนถึงแค่ม.3 ต้องซื้อชุดนักเรียน รองเท้า และอื่นๆใหม่หมด จะเอาเงินมาจากไหน จินไปปรึกษาพี่ข้างบ้านคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของร้านทำผม เธอจึงแนะว่า จินมีผมดำขลับ ยาวสลวยถึงกลางหลัง หากยอมตัดผมขายก็จะมีเงินเรียนต่อ จินไว้ผมมานานหลายปี กว่าจะยาวได้ถึงเท่านี้ เธอรู้สึกเสียดาย แต่เพื่อแลกกับอนาคตทางการศึกษา จึงยอมตัดผมและขายให้ร้านทำผม ได้เงินมา 4,000 บาท เอาไว้เรียนต่อม.4 เพื่อนฉันคนหนึ่งรู้เรื่องของจิน จึงให้ทุนการศึกษาต่อเนื่องจนกว่าจะจบม.6 และถ้ายังอยากเรียนต่อมหาวิทยาลัย เขาก็จะส่ง จินร้องไห้โฮเมื่อรู้ว่า แต่นี้ต่อไป ตนจะได้เรียนจนถึงที่สุด โดยไม่ต้องกังวลว่า ปีต่อๆไปจะมีเงินเรียนหรือไม่ ยายซึ่งทราบข่าวพร้อมจิน น้ำตาไหลพราก เหมือนฟ้ามาโปรด ยายหลานกอดกันร้องไห้ ฉันผู้ซึ่งเป็นประจักษ์พยาน ไม่อาจลืมภาพนั้นได้เลย Try to make at least one person happy every day. If you can't do a kind deed, speak a kind word. If you can't speak a kind word, think a kind thought. ทุกวันอย่างน้อยจงพยายามทำให้ใครสักคนเป็นสุข ถ้าคุณทำดีมีเมตตาไม่ได้ ก็จงพูดดีมีเมตตา ถ้าคุณพูดดีมีเมตตาไม่ได้ ก็จงคิดดีมีเมตตา ลอเรนซ์ จี โลเวซิก ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัศมีกฤษณมิตร อาจารย์หญิง ที่อนุญาตให้นำเรื่องราวในหนังสือเรือชีวิต มาจัดทำเป็นคลิปนิยายเสียง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณครับ